สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวมัดรวมสี่นอยนะครับผมงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็เป็นคลิปแรกนะครับของวันนี้นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ แนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้ก็ ตัววิ่งรูดนี้ก็ถือว่ามานะครับพี่ๆตัววิ่งรูดถือว่ามานะครับเพราะว่าผมเน้นไปในรอบพิเศษนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้เด่น เก้า เด่นสาม วิ่งรูดที่เก้าเน้นไปที่รอบพิเศษนะครับผม นอยเฉพาะกิจนะครับสอง สาม หกกับเจ็ด สามเด่นสามนี่มาในนอยแรกเลยนะครับนอยเฉพาะกิจนะครับ ส่วนเก้าไม่มีนะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับพี่ๆเก้า หกกับเก้า ศูนย์นะครับถ้าใครวิ่งรูดนี้ก็ได้เฮทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับพี่ๆเนี่ย เก้า หกแล้วก็เก้า ศูนย์นะครับ เด่นเก้าวิ่งรูดที่เก้านะครับมานะครับเน้นในรอบพิเศษมาแต่ว่าแต่ว่าตัวที่ผมเน้นให้ไม่มานะครับพี่ๆผมเน้นไปที่เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ดเนาะเก้า สี่ ข้ามซะงั้นนะครับพี่ๆดู อืมเสียดายนะครับน่าเสียดายนะครับผม ส่วนในรอบปกติกับ วี ไอ พี ไม่มีนะครับพี่ๆไม่มีเนาะแต่ถ้าใครตามที่ผมเน้นให้เนี่ย ได้เฮทั้งบนทั้งล่างนะครับเก้า หก เก้า เก้า ศูนย์นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสายวิ่งสายรูดด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมชื่นชอบตัวเลขนะครับค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ สำหรับนะครับ สำหรับตัว สำหรับตัว เด่นวิ่งลูดนะครับในสูตรเม็ดเดียวนะครับสูตรเม็ดเดียวที่ผมจะให้ไปนะครับ ก็จะเป็นในเด่นที่ สี่นะครับผม เด่นไปที่สี่แล้วก็ ห้านะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งสายลูดผมให้ไป ที่ สี่นะครับพี่ๆเด่นสี่เด่นห้าวิ่งลูดที่สี่นะครับ สี่ก็จะมีนะครับสายลูดก็จะมี สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็ สี่ เก้า นะครับผม สำหรับในสูตรนี้เมื่อวานนี้ผมเน้นให้ในรอบ ในรอบพิเศษ วันนี้ผมเน้นให้ในรอบ ปกตินะครับพี่ๆผมเน้นให้ไปในรอบปกตินะครับ ถ้าใครชอบก็ตามผมได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ลองเอาตัวเลขไปเป็นแนวทางรอบเฉพาะกิจ รอบพิเศษ หรือว่า วี ไอ พี ได้นะครับ สำหรับตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ ในสูตรเม็ดเดียว ที่ผมจะเน้นให้สำหรับเด่นสี่เด่นห้านะครับ ผมให้ไปที่ สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า แล้วก็ สี่ สาม นะครับ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เก้า นะครับผมก็มีห้าคู่ที่ผมเน้นให้นะครับ ส่วน เลขเด่นสามตัวนะครับ เลขเด่นสามตัววันนี้ผมให้ไปที่ ผมให้ไปที่ เลขเจ็ดนะครับพี่ๆก็จะเป็น ก็จะเป็น เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม นะครับผม เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสามตัวนะครับ ส่วนสามตัวที่ผมชอบนะครับผม ก็จะเป็น นี่เลยนะครับ เจ็ด สี่ สาม นะครับผม ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ชื่นชอบค่อยตามนะครับสำหรับตัวเลขนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ ขอให้ปังๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ